สวัสดีครับ อู่สีช่างกรเพชรเกษม 91 ซอยลุงวาน อ้อมน้อย สมุทรสาคร 0949382613 มาเบิ่งเป็นเกรดงานเกรดทางเลือก คันนี้อยู่ที่ 13,000 นะครับเด้อ รถมันซ้ำแฮงหลาย ผมก็เลยเอาอยู่ 13,000 มาเป็นสีบรอนซ์นำ สีบรอนซ์ผมก็ถึงบอกแล้ว ผมจะขอเพิ่มจักหน่อย อันนี้ของที่ใส่ บางคนสิถามว่างานเกรดนี่ เป็นงานเบอร์เดียวแล้ว งานเร่ง งานด่วน บังคับให้แล้วเลย จั่งใดมื้อเดียวต้องแล้ว ผมใส่ของไหน แลกเกอร์สิเป็นตัวนี้ครับ 2K ของคุรุมา TOA นะครับ แล้วเป็นระบบแห้งช้าเด้อครับเด้อ 2 ต่อ 1 2 ต่อ 1 เห็นว่า 2 ต่อ 1 เด้อ นี่เป็นระบบ 2 ต่อ 1 เบิ่งดีๆเด้อนี่ สีก็สิเป็นตัวนี้แหละครับ เป็นของนิปปอนครับ เป็นระบบ 2K ครับ ทินเนอร์ก็สิเป็นตัวนี้ครับ นี่เป็นแลกเกอร์ เป็นทินเนอร์นกแก้วคือกันครับ เป็นทินเนอร์นกแก้วเด้อครับเด้อ อันนี้ในงบอยู่ 13,000 บาทเด้อครับเด้อ 13,000 บาท ก็คือของน่ะสิใส่คือกันเบิดนั่นแหละครับ คือกันเบิดแหละ เพียงแต่ว่าความละเอียดงาน มันสิแตกต่างความละเอียดงาน เห็นบ่ หมู่เจ้าเบิ่งลางเทื่อมันสีจังซี่ ผมเก็บให้บ่เบิด เพราะว่ามันเก็บหลายคันหลายแล้ว คันนี้ต้องไปเบิ่งก่อนหน้าเด้อว่ามันสภาพมาหนักขนาดไหน เนี่ยผมเก็บให้แค่นิดหน่อย หมู่เจ้าก็เบิ่งเอาว่าเฮ็ดแล้วสิเป็นจั่งใดเด้อสภาพ ไอ้ก่อนมากับเฮ็ดแล้ว ในงบ 13,000 บาท แล้วก็บังคับให้แล้วภายในมื้อเดียวเด้อครับเด้อ ห้ามมาสั่งหั้นสั่งนี่ สั่งหั้นสั่งนี่ในราคาเกรดนี้ผมบ่เฮ็ดครับ ไปหาเฮ็ดหม่องอื่นได้เลย แค่ของผมนี่ก็มันถูกๆแล้ว ไปหาให้ได้เด้อ งานราคานี่เขาเอาของจั่งซี้ให้ ผมกล้าเว้าได้เลย บ่มีไผเฮ็ดให้เจ้าดอก ระบบแห้งช้า เห็นบ่ แลกเกอร์ระบบแห้งช้า ทินเนอร์เป็นอะคริลิกแท้ สีก็เป็น 2K โอเคนะครับเด้อ